เดี๋ยวพาไปดู โรงงานผลิต
ครีมทามือ
ครีมลับ ครีมพอกมือ ครีมพอกมือ โรงงานนี้ มีพนักงานประมาณ200กว่าคน นะใครอยากได้ครีมนะก็สั่งได้นะโรงงานเราพร้อมฮะ อันนี้คืออะไร
สวัสดีค่ะ
นี่ฮะ
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังทำมาร์กหน้าของตัวเองอยู่ค่ะ อันนี้นะคะใครที่บอกว่า อันนี้ที่ครีมมาร์กหน้ามาร์กมือของตัวเองนะคะ ที่ขาวได้ก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของดิฉันเองมีทั้งกล้วยน้ำว้า มีทั้งมันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีมะนาวนะคะ มีมะนาวแล้วก็ แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดใช่ไหมคะ แล้วก็เราจะปั่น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 แล้วก็เอามามาร์กมือค่ะ ใส่มะนาวไป1ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะคะเพื่อนๆที่ขาวได้เนี่ยค่ะ สูตรธรรมชาติบอกเลยนะคะ นี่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  ตอนนี้ปั่นก็คือใส่ขวด แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ตู้เย็นแช่ไว้นะคะ
เฮ้ยแต่ทำไมมันหอมอะ
นี่ต้องออกนิดนึง มันมีกล้วยแล้วก็มันฝรั่งมันเป็นมันฝรั่งก็ตัวคอลลาเจนใช่ไหมแล้วกล้วยน้ำว้าเนี่ย
ไม่รู้
อุดมไปด้วยสารอาหารนี่ไงกล้วยน้ำว้า
หอมเหมือนขนมอะ
เมื่อกี้เห็นปอกกล้วยหอมใช่ไหม
ใช่ ใช่ไหม
เอาไม่ใช่นะกล้วยน้ำว้าเนาะกล้วยน้ำว้าครับ
กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าแล้วเสร็จเราแช่ตู้เย็นแล้วเราก็มามาร์กวันละครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะเมื่อไหร่ที่มีเวลาก็มาร์กใช้กล้วยใช้มันฝรั่งใช่ไหมคะ แล้วก็เนี่ยค่ะแล้วก็ใส่ถ้วยเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวเราก็แช่ตู้เย็นเสร็จแล้วเราก็จะมามาร์กทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงมือมันก็ที่แบบมือที่แบบดำๆตกกะอะไรเงี้ยค่ะที่ขาวได้ก็เพราะนี่เลยค่ะธรรมชาติบำบัดของแท้นะคะเพื่อนๆอาจจะเลอะเทอะไปนิดนึงแต่อันนี้ก็ไม่ใช่คลิปของไอ้นั่นนะที่ทำ เดี๋ยวเราก็จะมาร์กส่วนที่เหลือนะคะจะปั่นให้ละเอียดแล้วก็มากรองจริงๆมีสูตรเยอะแยะนะคะทำให้แบบเต่งให้ตึง ดู
อันนี้คือสูตรส่วนตัวใช่ไหมฮะ
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวค่ะ
สูตรส่วนตัวครับ
มาร์กหน้าได้ไหม
มาร์กหน้าต้องใช้ จริงๆมาร์กหน้าให้ใช้มะเขือเทศดีกว่ามะเขือเทศใช้กล้วยและใช้แบบต้องมีมะนาวนิดนึงอะค่ะไว้ค่ะเนี่ยที่เป็นรอยด่างดำแล้วทำให้ผิวขาว ผิวจะขาวมากเลยเป็นรอยเลยอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นใช้มะเขือเทศเหมือนกันคั้นหมดเลย
ทำอะไรอะ
ไม่รู้เขาเอาลูกอะไรเอาต้นมาปั่น ทา
เขาใช้ลูกมันเฝอแล้วก็เนี่ยใช้พวกเนี้ยแล้วก็มีมันฝรั่งเนี่ยมันจะแบบคอลลาเจนเยอะล้างแล้วก็ต้มใช่ไหมแล้วบดแล้วก็มาปั่นนี่
อ๋อ
มันจะละเอียดแบบนี้เลย แล้วก็มามาร์กมือเอา
ก็จะได้ผิวแบบนี้
ใช่ใช่ที่ผิวเงี้ยค่ะที่ไม่มีรอยทุกคนคิดว่าไม่มีรอยแก่แล้วก็ผิวยังสวยได้นะคะ ดูสินี่แต่ผิวหน้าเดี๋ยววันหลังให้บอกสูตรผิวหน้าค่ะ ตอนนี้ได้เท่านี้จริงๆเราก็จะมีกล้วยหอมที่ใช้ไปคือกล้วยไอ้กล้วยหอมอ่ะกล้วยน้ำว้า4ใบแล้วก็มันฝรั่ง2ลูกก็มาปอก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 เสร็จใช่ไหมคะแล้วก็มาขูดขูดให้มันเล็กละเอียดที่สุดแล้วก็มันฝรั่งเนี่ยไปต้มเสร็จมาบดเสร็จแล้วก็มาปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็กล้วยน้ำว้านะคะก็เอาขึ้นมาแล้วขูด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 แล้วก็มาปั่นเสร็จก็มารวมกันใส่มะนาวไข่มะนาวไปช้อนนึงแล้วก็ใส่ น้ำมันมะพร้าวสกัด เย็น 100% ค่ะแล้วเราก็ใส่มะนาวไปครึ่งฝานะคะแล้วก็ แป้งข้าวโพดแล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นพอเสร็จแล้วเราก็หาภาชนะที่เป็นขวดเนี้ยค่ะเอามาใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่ตู้เย็นทีนี้เราก็มาคืนนะคะวันละครึ่งชั่วโมงใส่ตู้เย็นไว้นะคะแล้วก็มามาร์กเอา
วันละครึ่งชั่วโมง
นี่เลย ครึ่งชั่วโมงถ้ามีเวลาทำติดต่อกัน3 เดือนนะคะรับรองรอยเนี่ยค่ะมันจะไม่มีมันจะแบบใสเกลี้ยงเลยค่ะแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้จะใช้ทีแล้วก็มามาร์กก็ดูหนังเล่นมือถืออะไรไปก็คือไม่ให้เปื้อนแบบนี้นะคะอันนี้มันจะเลอะเทอะเนี่ยขวดเปล่าเลยที่ใช้หมดแล้วก็มาใส่ไว้อย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่ใช้ได้ไม่ทิ้งนะคะเก็บไว้แล้วก็มาแช่ไว้ ถึงเวลาก็มามาไว้เนี่ยแล้วก็หานู่นนี่นั่นทำไปแล้วก็จะเล่นมือถืออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขัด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 อาจจะไม่เลอะเทอะทั้งชุดนะคะถ้าแบบทำดีๆอย่างเงี้ยมาร์กเท้าขึ้นมาถึงคอได้หมดเลยนี่หมดเลยค่ะปกติถ้าสมมติไม่ถ่ายก็จะทำให้ดูว่ามาร์กทั้งตัวจนมันแห้งเงี้ยค่ะมันจะมีแป้งข้าวโพดที่เราใส่ไปประมาณช้อนหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ น้ำมันมะพร้าวมะนาว1ช้อนแล้วก็กล้วยก็มาทำให้เละค่ะกล้วยน้ำว้าเสร็จแล้วก็มันฝรั่งจะมีคอลลาเจนเอามาผสมกันเดี๋ยวต้มก่อนนะคะแล้วค่อยมาบดให้มันอยู่ในสภาพอย่างเงี้ย บดเสร็จแล้วก็ใส่เนี่ยให้มันละเอียดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ มาร์กไปเลยค่ะจริงๆนะเป็นสูตรที่แนะนำอยากให้ผู้หญิงที่ว่ามือเหี่ยวมือย่นแล้วก็มือที่เป็นรอยกะรอยเนี้ยมันจะใส คือมันจะมาร์กผิวกัดผิวเนี่ยคือแบบไม่ต้องซื้อแพงเลยค่ะลงทุนไม่ถึง20 บาท กล้วยน้ำว้าเก็บเอาค่ะใครมีก็ขอเขาเอาก็ได้นะคะไม่ต้องไปซื้อหรอก4 ลูกเก็บไว้แล้วก็ค่อยๆทำเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยววันหลังมาบอกสูตรอีกว่าตรงไหนอะไรไงจริงๆแล้วชอบมากเลยที่เป็นพวกสมุนไพรหรือธรรมชาติกับข้าวที่เหลือในครัวอะไรที่ใช้ได้บ้างเงี้ยค่ะก็จะมาบอก แต่วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปมาร์กกันแล้วจะไม่รู้ว่ามันใสมากจริงๆอยากจะมาร์กให้น้องบีนะแต่เผอิญเขาถ่ายเลยก็มาร์กไม่ได้
มีสัดส่วนไหมครับว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
จริงๆอ่ะใช้กล้วยน้ำว้าสี่ลูกใช่ไหมคะแล้วก็ให้มันนิ่มๆปอกให้สะอาดแล้วก็ขูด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 ให้มันเละเหมือนแบบป้อนข้าวเด็กเนี่ยค่ะแล้วก็มันฝรั่ง
ฝรั่ง
2 ลูกมาปอกเปลือกแล้วก็ฝานเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ต้มพอแบบว่าให้มันนิ่มๆพอนิ่มเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็เอามาหั่นให้เล็กๆอีกแล้วก็มาบด มาปั่นเนี่ยค่ะปั่นเสร็จแล้วก็กล้วยน้ำว้าที่ปั่นแล้วกับที่มันบดละเอียดแล้วปั่นแล้วก็มาใส่กับมันเสร็จแล้วก็ใส่มะนาวไปสักครึ่งลูกบีบใส่ช้อนหนึ่งครึ่งลูกแล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสัก2 ช้อนก็ได้ถ้าเกิดปริมาณเยอะแล้วแต่เราเลยค่ะแล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดเพื่อให้มันแบบเกาะกันเวลาใส่ตู้เย็นไว้มันจะเกาะกันไงคะแป้งข้าวโพดช้อนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะได้เงี้ยถึงเวลาพอตอนคืนหรือตอนไหนที่ว่างจะอึก็ได้เข้าห้องน้ำก่อนอาบน้ำทาไว้เผื่อมันแห้งไม่มีเวลาก็10 นาที15 นาทีได้หมดเลยทำทุกวันรับรองแบบแขนจะไม่มีรอยกระรอยอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยอันนี้คือทำแบบ อยากให้เห็นว่าเนี่ยมันจะไม่มีรอยอะไรเลย ทำบ่อยๆไม่ต้องแบบ ถ้าใครบอกฉีดผิวไหมค่ะขัดเอา เนี่ยค่ะอยากจะบอกเพื่อนๆว่าบางทีอ่ะ ของคนไทยอ่ะของในครัวหรือของอะไรที่เหลือแล้วก็ไม่ต้องไปทิ้งหมดเอามาทำมาดัดแปลงจริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ไม่งกหรืองกก็ได้เก็บเงินไว้เลี้ยงคนป่วยดีกว่าแล้วก็มาทำเนี้ยมันก็สวยได้ด้วยตัวเราเองนะคะขยันทำนิดนึงแต่หน้าเดี๋ยวค่อยบอกสูตรหน้าว่ามาร์กยังไงให้ผิวหน้าดีแล้วก็ไม่มีสิวแล้วก็เวลาออกแดดสังเกตไหมคะไปกับหมอปลาเนี้ยจะแบบออกแดดบ่อยมากและกลางแดดเลยยิ่งไปทุบเมนมาเผาแบบทั้งวันเนี้ยแดดจ้าเลยเดี๋ยวจะบอกสูตรต่อไปคือหน้าใช่ไหมคะแล้วก็นิ้วมือแล้วก็อะไรที่เป็นว่าอาจจะไม่ได้สวยเหมือนใครแต่ว่ามันได้สมุนไพรโดยที่เราเอาหาในครัวกับของที่เหลือเงี้ยมาทำแล้วก็มาร์กแล้วมันได้ผลจริงๆจริงๆถ้าเราไปดูว่ามะนาวมันก็ทำให้ใสให้มันขัดผิวอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ มะเขือเทศไม่ใช่มะเขือเทศ มันฝรั่งมันก็มีคอลลาเจนอยู่แล้วส่วนกล้วยน้ำว้ามันก็อุดมไปด้วยสารอาหารเยอะแยะมากมายส่วนแป้งข้าวโพดที่ใส่ไปเพื่อให้มันเกาะกันเราแช่ตู้เย็นแล้วไม่ทามันจะได้ไม่เหลวไงคะแล้วมันก็เก็บได้นะคะประมาณ10วันถ้าใส่ไว้ในตู้เย็นใช้จนกว่าจะหมดคือทำแค่ กล้วยน้ำว้า4ผลแล้วก็ มันฝรั่ง2แล้วก็เนี่ยอันเนี้ยขวดเท่าไหร่นะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยขวดเล็กๆนี่พอ ขวดที่ซื้อมา20
เกินไม่
เหรอ
20
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น 100% อย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็มาใส่แค่ช้อนนึงหรือว่าปริมาณที่ใส่กะเอาอะค่ะแล้วใส่ให้มันแล้วก็มาน้ำมะนาวจำเป็นมากแล้วก็แป้งข้าวโพดมันก็จะเกาะกันแบบนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบางทีไม่มีอะไรทำก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเนี่ยค่ะ สูตรของที่เหลือจากในบ้านเรามามาร์คให้สวยได้โดยที่ไม่มีกะอย่าคิดว่าฉีดผิวไม่มีปัญญาไปฉีดค่ะจะบอกว่าใช้พวกนี้ค่ะแล้วก็พอเสร็จแล้วเราล้างด้วยน้ำสะอาดธรรมดาอาบน้ำเราขัดผิวนิดๆหน่อยๆทำติดกันอาทิตย์แรกหรือ2อาทิตย์จริงๆทำ3เดือนจะรู้ความเปลี่ยนแปลงไม่เคยได้ไม่ต้องฉีดผิวแบบเนี้ยสมุนไพรเอาอยู่ คนไทยเชื่อใจได้สวยแบบสมุนไพรแบบไทยๆเลยค่ะ สดๆ